ถ้าคุณจะซื้อรถมือสองคันหนึ่งอ่ะ คุณเลือกมันเพราะอะไร รู้กันบ้างไหมครับว่าคนแต่ละคนมีวิธีการเลือกรถมือสองไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนนะครับ เวลามาดูรถกับผมเนี่ยก็เลือกที่โครงสร้างดีเป็นหลัก เรื่องเครื่องยนต์อะไรไม่สนใจเลย เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นช่างเขาซ่อมรถเองเป็น อันนี้ก็หมดกังวลไปได้ในเรื่องของเครื่องยนต์กลไก แต่คนบางคนขอแค่เครื่องยนต์ดี ช่วงล่างดีไม่มีผุ เพราะว่าเขาเอาไปใช้งานหนัก เรื่องของสีสันภายนอกมันจะเป็นริ้วเป็นรอย มันจะบุบมันจะไฟแตกอะไรเขาไม่เคยสนเลย เพราะเขาไปใช้ในสวนอย่างเดียวไว้บรรทุกผลิตผลทางการเกษตร แบบหนักๆลุยหนักๆเขาก็ต้องการเครื่องยนต์ดีอย่างเดียว แล้วคุณล่ะครับ เวลาเลือกซื้อรถมือสอง เลือกจากอะไรกันบ้าง ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้มีความรู้และประสบการณ์เหมือนคนอื่นเขาในการเลือกซื้อรถมือสอง แต่อยากจะได้รถมือสองที่ดีไว้ใช้งาน ผมอยากจะชวนให้ดูคลิปนี้ครับ ถ้าคุณจะซื้อรถมือสองอันดับแรกผมอยากให้ดูเรื่องของโครงสร้าง หลังจากนั้นให้ไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กลไก แล้วก็ไปทดสอบขับขี่ สุดท้ายก็ดูเรื่องของกรรมสิทธิ์รถยนต์ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายโอนได้หรือเปล่า วันนี้ผมลองจับเจ้านิสสันมาร์ชคันนี้มาเป็นรถโมเดลเพื่อให้คุณลองดูกันนะครับ ว่าเราจะตรวจสภาพกันยังไงบ้าง เรื่องแรกเรื่องโครงสร้างครับ ก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาเลย การดูการชนจากด้านหน้าดูง่ายมากครับ เวลาที่รถชนเนี่ยมันจะชนจากด้านนอกเข้าด้านในเสมอ ดังนั้นเราจะมาดูว่าส่วนไหนที่มันอยู่เปลือกนอกสุด อย่างเช่น ฝากระโปรง ฝากระโปรงเนี่ยมันจะมีน็อต ที่มันร้อยตัวฝากระโปรงอยู่ ถ้ามันไม่มีการถอดแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการทำสีมา ให้ดูทั้งซ้ายและขวานะครับ อย่างเช่นคันนี้ไม่มีถอดสบายใจได้ แสดงว่าฝากระโปรงไม่เคยถอดทำสี ต่อมาก็มาดูที่แก้มหน้านะครับ ที่แก้มหน้าเนี่ยก็จะมีน็อตร้อยอยู่ ถ้าเกิดว่าน็อตตัวนี้ไม่ได้ถอดขยับแสดงว่าตัวแก้มหน้าเนี่ยไม่มีการถอดทำสี ก็ให้ดูทั้งขวาแล้วก็มาดูฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ถ้าซ้ายขวาไม่มีการถอดขยับแบบนี้ แสดงว่าไม่เคยทำสีเลย อย่างนี้สบายใจได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวคานด้านหน้าหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยดูได้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะมีสติกเกอร์แปะไว้อยู่ แสดงว่ายังเดิม เพราะว่าสติกเกอร์พวกนี้จะมาจากโรงงาน ส่วนรูปทรงของคานเนี่ยจะต้องมีความคมชัดของรูปทรง ถ้าตรงไหนเป็นรูเหลี่ยมก็ต้องเหลี่ยม กลมก็ต้องกลมนะครับ หรือตรงไหนเป็นรีก็ต้องรี ไม่มีการดุ้งหรือคดนะครับ ในกรณีที่มีการชนเข้ามา บางทีมันอาจจะยับ มีการดึงออกไป รูพวกนี้มันจะรูปทรงบิดเบี้ยวนะครับ รวมถึงรอยเชื่อมต่างๆ จะต้องไม่มีรอยไหม้หรือรอยพ่นสีทับ ตรงเนี้ย ก็สามารถที่จะเป็นข้อสังเกตได้ว่า เดิมๆ ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของสติกเกอร์ฝากระโปรง ตัวสติกเกอร์ฝากระโปรงเนี่ยจะถูกติดมาจากโรงงานนะครับ ในกรณีที่มีการชนมาบางทีมีการเปลี่ยนฝากระโปรง ฝาที่เปลี่ยนมาก็จะไม่มีสติกเกอร์แล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็มาดูเรื่องของด้านข้างนะครับ ตัวประตูเนี่ยโดยปกติจากโรงงานมาซีลก็จะเป็นเส้นสม่ำเสมอแบบนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราจิกซีลพวกนี้ไป มันจะมีอาการนิ่มนิดๆนะครับ ก็จะเป็นรอยเล็บเราแบบนี้ ถ้าแข็งมากอันนั้นคือไม่ปกติ หรือถ้านิ่มเกินไปก็ไม่ปกตินะครับ ถ้าประตูดูแล้วยังเดิมๆอยู่เนี่ยก็ให้มาดูเพิ่มเติมว่าตัวน็อต อย่างตัวนี้จะเป็นน็อตที่แก้มหน้ามาเกี่ยวไว้นะครับ มีการถอดไหม ถ้าไม่มีรอยถลอกของประแจไขออกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็มาดูตัวน็อตบานประตูพวกนี้นะครับ ด้านล่าง ด้านบน ถ้าไม่มีริ้วรอยการถลอกเนี้ยแสดงว่าประตูไม่เคยถอด ถ้าประตูไม่เคยถอดครับ โครงสร้างด้านในก็ไม่เสียหาย แต่ในกรณีถ้าประตูถอด หมายความว่ามีการถอดประตูไปเก็บสี ก็ต้องไปดูด้านในอีกทีนะครับ ว่าด้านในเนี่ยมีการเสียหายเยอะไหม ตัวนี้ลองดึงตัวอย่างให้ดูนะครับ ด้านในเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเหล็กหลายชั้นนะครับ ที่เป็นโครงสร้างที่จะปกป้องเรา อย่างตอนเนี้ย อย่างตรงเนี้ยก็คือ ซ้อนเหล็กไว้3ชั้น เพื่ออะไรครับ เวลาที่ชนด้านข้างเนี่ย คนข้างในจะได้ปลอดภัยนะครับ พวกเนี้ยจะมีการยิง นะครับ จุดอาร์คไว้เพื่อให้เหล็กมันติดกัน เหล็ก3ชั้นเนี่ยจะถูกละลายติดกันเลยนะครับ ถ้ายิงอาร์คจากโรงงานมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างรูปทรงสวยงามความลึกสม่ำเสมอให้สังเกตพวกนี้นะครับ ถ้าจุดไหนที่เม็ดอาร์คเนี่ยมันหายไปแสดงว่าจุดนั้นเนี่ยอาจจะมีการพับของเหล็กเข้าไปนะครับ จะต้องมีการเคาะมีการดึงนะครับ ซึ่งเหล็กมันจะไม่เรียบ เขาจำเป็นต้องโป๊ครับ ซ่อมแล้วก็โป๊ใหม่เพื่อให้มันเรียบ เพราะว่าจะได้เอาขอบยางตัวนี้เข้าร่องไปได้แบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำแบบเดียวกันกับประตูทุกบานเลยนะครับ ก็ดูซีลสม่ำเสมอดีไหม กลอนประตูไม่มีถอดนะครับ ไม่มีรอยประแจขัน แล้วก็ดูน็อตบานประตูอย่างเงี้ยไม่มีไข แสดงว่าด้านในเนี่ยพวกอาร์คพวกนี้ก็จะต้องเดิมอยู่นะครับ ก็ลองดึงดูได้นะครับทำกับทุกบานเลยนะครับ เราก็จะเห็นจุดอาร์คเส้นสายทุกอย่างก็จะตรงคมชัดนะครับ จุดอาร์คก็ยังอยู่ทุกจุด แบบนี้ก็โอเคส่วนของฝาท้ายก็เช่นกันนะครับ ฝาท้ายเนี่ยให้มาดูน็อตนะครับ ว่ามีการถอดขยับหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีการถอดไม่มีการขยับแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ และพวกซีลต่างๆที่ฝาท้ายสังเกตไหมครับ มันก็จะเป็นเส้นสม่ำเสมอกันแบบนี้ จิกไปก็ต้องนิ่มนิดๆ เห็นรอยเล็บใช่ไหมครับ เนี่ยจิกไปก็จะนิ่มนิดๆแบบเนี้ยถือว่าปกติ แล้วก็ดูรางน้ำหลังครับ ว่าจุดอาร์คการเชื่อมต่อซ้อนทับของเหล็กเป็นไงบ้าง อย่างนี้คือปกตินะครับ มันจะต้องดู เรียบเนียนสม่ำเสมอเส้นตรงคมชัดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นมันคดเลือนหายอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ละ มันต้องมีการซ่อมมาแน่ๆเลยนะครับ ดูตัวกรอนรับฝาท้ายนิดนึงเห็นไหมครับ mark สีขาวสีแดงจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับอย่าลืมที่จะยกตัวพรมพื้นยางอะไหล่ขึ้นมาดูด้วยแล้วก็ดูซีลด้านท้ายนะครับว่าซีลด้านท้ายเนี่ยยัง สม่ำเสมอไหมนะครับแล้วก็จุดอาร์คต่างๆเห็นไหมครับแผ่นเหล็ก ก็จะมีจุดอาร์คแทบทุกจุดเลยนะครับเส้นของร่องยางอะไหล่ เห็นไหมฮะความลึกความเป็นแนวเนี่ยมันจะสม่ำเสมอนะครับถ้ารถชนมาเนี่ยก็ให้นึกถึงกระดาษที่มันยับไว้ครับเวลากระดาษมันยับมันพับแล้วเนี่ยมันก็จะต้องถูกดึงออกมานะครับมันก็จะเห็นริ้วรอยของการดึงอยู่ พวกนี้จุดอาร์คก็ยังอยู่ครบเห็นไหมครับ เห็นไหมอย่างนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ตามมาตรฐานโรงงานนะครับถ้าเกิดว่าชนมาแล้วมีการดึงการเคาะส่วนมากเขาจะพ่นสีทับปกปิดรอยยับนั้นไว้ครับก็คือจะมีการโป๊ทับมันก็จะเรียบไปเลยแล้วก็พ่นสีทับเพื่อปกปิดในส่วนที่เขาเคาะดึงที่มันเป็นรอยยับอยู่นะครับ ถ้าเกิดดูแลสบายตาอย่างนี้มีความคมชัดลึกจุดอาร์คทุกอย่างอยู่แบบนี้ ก็ถือว่า ชัดเจน ไม่มีการชน วิธีที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่ก็เป็นวิธีเบื้องต้นแต่ถ้าจะดูเชิงลึกจริงๆเนี่ยมันจะต้องดูละเอียดมากกว่านี้แต่แค่นี้ก็น่าจะเป็นตัวช่วยให้คุณดูรถ อย่างง่ายๆเป็นแล้วในส่วนของโครงสร้างต่อมาในส่วนของเครื่องยนต์เราก็ตรวจสอบด้วยตาเปล่าก่อนความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ต่างๆไม่มีแตกหักชำรุดถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับต้องไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรก หรือน้ำมันเครื่องที่รั่วซึมจากตัวเครื่องให้สังเกตดูนะครับว่ามีตรงไหนที่รั่วซึมไหม แล้วก็ตัวของหม้อน้ำนะครับตัวฝาปิดหม้อน้ำต่างๆไม่มีคราบน้ำยาหม้อน้ำรั่วซึมนะครับแล้วก็ในส่วนของสายไฟต่างๆไม่มีการตัดต่อหรือมา พวกนี้ให้ดูความสมบูรณ์ภายในห้องเครื่องก่อนว่าไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาลองสตาร์ทดูแต่ก่อนสตาร์ทเนี่ยเวลาที่ on กุญแจขึ้นมาให้สังเกตไฟที่เรือนไมล์นะครับ มันจะมีไฟสัญลักษณ์ต่างๆมากมายขึ้นมาแต่ถ้าเราสตาร์ทไปมันจะต้องดับทั้งหมด เห็นไหมครับไฟทุกอย่างดับหมดเลยเหลือแค่ตัวไฟเบรกมือเท่านั้นเองถ้าเราเบรกมือลง มันก็จะดับครับ ให้เราลองสังเกตนะครับถ้าเราสตาร์ทรถสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยรอบเดินเบาจะต้องอยู่ที่800รอบก็คืออยู่ต่ำกว่าเข็ม 1,000 รอบสักเล็กน้อยและรอบจะต้องนิ่งๆให้ลองเร่งเครื่องดูสักนิดหนึ่งครับว่ารอบเวลาที่มันกวาดมันมีการสะดุดไหมเดี๋ยวผมจะลองเร่งดู เข็มขึ้นไม่สะดุดลงไม่สะดุดนะครับ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วถ้าเราเร่งอยู่ประมาณสัก 2,000 รอบ เห็นไหมนิ่งๆเลยนิ่งๆเลยลองปล่อย แบบนี้ถ้ารอดการทำงานไม่มีการสะดุดขึ้นหรือลงแบบนี้ถือว่ารอบเครื่องนิ่งดีนะครับเวลาที่เราไปทดลองขับนะครับก็ให้ไปสังเกตทุกอย่างเลยอุปกรณ์อะไรในรถที่ต้องใช้ลองใช้ให้หมดกระจกมองข้างกระจก4บานแตรใบปัดน้ำฝนเปิดไฟในรถเปิดวิทยุสวิตช์อะไรที่ต้องกดลองใช้ให้หมดว่ามันใช้ได้ไหมแล้วก็ไปสังเกตด้วยว่าเวลาที่เราเลี้ยวสุดออกตัวหักเลี้ยวซ้ายขวาเป็นยังไงบ้างมันมีเสียงอะไรผิดปกติไหมเวลาที่ถนนมันไม่เรียบมีการจ้ำของตัวรถเนี่ยช่วงล่างเนี่ยมันโยนตัวผิดปกติหรือมันกระด้างผิดปกติหรือเปล่า อัตราเร่งเป็นยังไงบ้างเวลาเปลี่ยนเกียร์ smooth ดีไหมหรือมีอาการกระตุกกระชากแรงถ้าทุกอย่างที่คุณไปทดลองขับเนี่ยมันสามารถที่จะขับขี่ได้แบบนุ่มนวลสบายความเร็วขึ้นต่อเนื่องไม่มีอะไรกวนใจ แสดงว่ารถคันนั้นเอาไปใช้ได้เลย เริ่มจากการเข้าเกียร์นะครับเวลาที่ลากเกียร์มามีอาการกระตุกของตัวรถหรือเปล่า ถ้ามีนิดหน่อยถือเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้ามันกระตุกแรงแสดงว่าไม่ปกติและเวลาที่เข้าเกียร์แล้วรอบต้องไม่ตกนะครับ รอบก็จะอยู่ประมาณนี้ไม่มีการดึงรอบลงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปลองขับกัน ลองสาวพวงมาลัยดูครับว่ารถไปทิศทางที่เราสาวพวงมาลัยอยู่หรือเปล่าลองหักซ้ายหักขวาเห็นไหมครับรถก็จะไปตามทิศทางที่เราสาวพวงมาลัย แล้วก็ลองเลี้ยวสุดดูครับว่าเลี้ยวสุดออกตัวมีเสียงช่วงล่างดังไหมถ้าเลี้ยวสุดออกตัวงี้แล้วช่วงล่างไม่ดังก็ถือว่าเพลาขับยังดีอยู่นะครับ เลี้ยวสุดออกตัวไปเลยนะครับ แบบนี้ก็ยังถือว่าช่วงล่างยังดีอยู่แล้วก็ลองอัตราเร่งดูเดี๋ยวเราจะลองอัตราเร่งกันดูนะครับ ไปครับ วันนี้เส้นทางที่เราทดสอบก็จะเป็นเส้นทางเขานะครับก็จะมีเนินให้เราได้ลองนะครับช่วงล่างด้วยมีโค้งนะครับทุกอย่างได้ลองครบเลย หลังจากนั้นเราก็ลงมาพื้นเรียบแล้วนะครับทีนี้เราก็มาลองดูว่า เวลาที่เราขับเนี่ยอัตราเร่งมันขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่า ความเร็ว ต่อเนื่องดีไหมครับ ก็ต้องลองสังเกตดู อย่างคันนี้นิสสันมาร์ชเนี่ยก็จะเป็นรถอีโคคาร์เรื่องอัตราเร่งก็อาจจะสู้รถใหญ่ๆไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นรถเน้นความประหยัดน้ำมันแต่ก็ลองดูว่าเวลาที่เราขับไปแล้วเนี่ยความเร็วที่ขึ้นเนี่ยต้องไม่มีการติดขัดไม่มีอั้นนะครับ ตอนนี้ความเร็วก็ขึ้น100แล้วก็ถือว่าอัตราเร่งปกตินะครับเพราะรถไซส์ประมาณนี้ก็จะเร่งประมาณนี้แหละ สุดท้ายถ้าเราทดลองขับแล้วมันโอเคก็มาดูเรื่องของกรรมสิทธิ์นะครับสิ่งที่ควรต้องตรวจเช็คก็คือเลขทะเบียนเลขเครื่องเลขถังตรงตามเล่มทะเบียนถ้ามันตรงก็คือโอนได้ไปดูกัน ให้ดูเลขทะเบียนก่อนเลยนะครับว่าเลขทะเบียนอะไรอย่างคันนี้ขอ1425สุราษฎร์ธานีตรงไหมตรงคือจบนะครับแล้วก็มาดูเลขตัวรถก็คือ MNTFBUK อะไรตรงนี้นะครับลงท้ายด้วย0120192ก็ไปดูนะครับ ตัวนี้ ลงท้ายด้วยอะไร นะครับอ่านกัน012 0192โอเคอย่างนี้ก็คือตรงก็คือจบนะครับไม่มีริ้วรอยการชำรุดหรือมีการซ่อมตัวเลขตัวถังนะครับแล้วก็สุดท้ายมาดูตัวเลขเครื่องยนต์นะครับเลขเครื่องยนต์ก็จะบอกว่า HR12 นะครับ309033 C มันจะอยู่ด้านหน้าเครื่องนะครับเลขเครื่องนิสสันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นกันไหมฮะ มันจะมีตัวท่ออากาศบังอยู่แต่ก็อยู่ด้านหน้าเครื่องมองลงไปตรงๆเลยครับซึ่งตรวจเช็คแล้วก็ตรง ตรวจสอบแล้วนะครับเลขทะเบียนเลขเครื่องเลขถังตรงทุกอย่างอย่างนี้รถคันนี้ก็เป็นรถที่ซื้อได้แน่นอนโอนกรรมสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายได้เลย วันนี้ที่ผมแนะนำไปมันก็เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับที่ให้ทุกคนสามารถเอาตรงเนี้ยไปใช้ในการเลือกซื้อรถมือสองที่ดีไว้ใช้งานได้แต่ทั้งนี้เวลาไปดูรถมือสองแต่ละคัน วิธีการอาจจะลึกซึ้งไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับอายุของรถด้วย ขึ้นอยู่กับรุ่นของรถด้วย คุณจำเป็นที่จะต้องดูให้บ่อยมากพอเพื่อให้เกิดประสบการณ์และเทคนิคในการที่จะตรวจสอบรถเชิงลึกได้นะครับ ซึ่งรถที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ก็เป็นรถปี 2019 ซึ่งยังดูง่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูรถปีเก่าจริงๆ อาจจะต้องเพิ่มเทคนิคในการตรวจสอบที่มันมากกว่านี้นะครับ ก็ต้องไปดูองค์ประกอบอื่นๆด้วย เลขไมล์แท้หรือเปล่านะครับ โดนย้อมแมวมาไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรในเชิงลึก อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์จริงๆ แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณรู้พื้นฐานนะครับ คุณก็จะสามารถเลือกรถได้ดีมากกว่าที่ไม่รู้อะไรเลย ถ้าอยากรู้ในเรื่องของเชิงลึก หรือเรื่องของวิธีการอื่นๆ ในการที่จะคัดกรองรถมือสองสภาพดีไว้ใช้งานเนี่ย ก็ลองเข้ามาติดตามได้ที่เพจรถมือสองยูสไมล์คาร์นะครับ ในนั้นเนี่ยเราก็จะมีสาระแตกแยกย่อยหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่ไปซื้อรถมือสองจริง ๆ เนี่ยก็ลองเข้ามาติดตามกันดู ไปแล้วครับ ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ